อยากได้ตัวหมอดูแล้วก็เจมนะครับผม สองตัวนี้นะ มาลุ้นกันเลยนะครับผมจะได้หรือเปล่านะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เล่น LINE Rangers แล้วก็ผู้ติดตามช่องผมด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมนะครับ วิดีโอ Channel นะครับ วันนี้อยู่เกม Line Rangers นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสุ่มกาชา Ranger นะครับผมประจำเดือนมกราคมนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ Ranger ประจำเดือนแบบที่มันมาทุกเดือนนะครับผม แต่เป็น Ranger ของ เรนเจอร์ยอดนิยมแต่ละธาตุนะครับผม ซึ่งผมอยากได้ตัวที่มันเป็นพวกธาตุแสงและธาตุมืดที่ผมยังไม่ได้นะครับผม เพราะว่า Ranger ตัวใหม่นี้มันมีตัวสนใจแค่ ตัวเดียวนะ ตัวที่น่าสนใจก็มีแค่มูนนักฮอกกี้มือใหม่แค่นั้นนะ ตัวเดียวนะครับผม แต่ว่าผมสุ่มตัวนี้ผมมีโอกาสที่จะได้สองตัวนี้ด้วยไง ใช่ไหม ผมก็เลยแบบ อืม แล้วงั้นเรามาสุ่มตัวนี้ดีกว่านะครับผม ก่อนที่เราจะไปสุ่มนะ ขอสุ่มตัว F ก่อนแล้วกัน เริ่มเลย ห้าครั้ง ตอนนี้เรามี เก้าร้อย รูบี้นะ เราจะมาสุ่มครับ ทั้งหมดก็ประมาณ เอ่อ สามครั้งนะฮะ แล้วก็สุ่มตัวอีก สามสิบห้า ตัว โอเค แล้วก็ไปสุ่ม เฮ้ย ผิด ผิดอัน เฮ้ย เกือบ เกือบไปแล้ว ได้อะไรฮะ ปึ๊บ ได้ Sally Magazine นะ ไปครับ เรียบร้อย ลุย มาดูนะครับว่าจะได้ตัว ธาตุแสงแล้วก็ธาตุมืดหรือเปล่า อยากได้ตัวหมอดูแล้วก็เจมนะครับผม สองตัวนี้นะ มาลุ้นกันเลยนะครับผม จะได้หรือเปล่านะ ปุ้ม บลาว นะฮะ ตัวแรกบลาว ตัวที่สอง มูนนะฮะ กับตันโจรสลัด สาม สี่ ห้า หก ตัวสุดท้ายแล้ว เจ็ด อ้าว มีตัวสุดท้ายด้วย ตัวนี้ดีหรือเปล่านะ สายพลัง ตัวนี้ผมยัง ผมได้แล้วมั้ง โอเค แล้วมาดูครั้งที่สองกันนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวเราผมสุ่ม อันนี้ก่อน ปึ๊บ ได้นักบ๊อบในตำนาน ไปมาสุ่มสามร้อย บุ้ม มาสักทีเถอะฮะ ต้องมาแล้วแหละ อืม อยากได้ท่าแสงนะฮะ ขอเถอะ หมอดูหรือเจมก็ได้สองตัว ลีโอนาร์ด และ บลาว มูน พิโก้ เจม คนละเจมแล้วสิ แอดเวิร์ด โอเค แอดเวิร์ด มา ตัวนี้ก็ยังไม่มีนะ ก็ดีอยู่นะครับ อืม แป๊บหนึ่ง เหลือ สามร้อย ครั้งสุดท้าย ขอจัดทีมแบบว่าเอาแบบตัวแบบกากะขึ้นหน่อยสิ ไหนสิ ปึ๊บ เจ้ดือขอแบบ อืม ตัวโบราณโบราณขึ้นหน่อย ไปกาชา สุ่ม ไม่ใช่ ไม่ใช่ ตัวนี้สุ่ม ปึ๊บ ต้องมาแล้วแหละ หุ้ม เฮ้ย เอ็ดเวิร์ด เห็นปะเลี้ยงตัวกลางๆปุ๊บได้ตัวแบบดีเลย หนึ่ง สอง สาม ไป ลุย ขอเหอะ สามร้อย รูบี้ครั้งสุดท้าย ถ้าไม่ได้ก็ต้องเก็บรูบี้ยาวๆแล้วนะครับ ประจำเดือนนี้นะ อืม หุ้ม แซลลี่แมกกาซีน ต้องมาแล้วแหละ นักเวทเจม คนละเจมนะครับผม บาวช็อตเค้ก มูน ซันเชส มูนอัศวิน ไม่ได้นะทุกคน ไม่ได้นะครับ <laughs> เหลือไอ้ตัวอีกยี่สิบใบปะ สี่รอบ ลุยกัน หุ้ม อีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง ผมจะมากับตั๋วจริงๆเหรอโชคผมเนี่ย ไม่ได้เลยนะครับ อืม เกลือเหลือเกินดูมันทำหน้าทำตานะ มูนหมอดู โอ้โห เก้าร้อย รูบี้ไม่ได้เลยนะครับ แพ็กเกจที่ผมทำไปก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้นะฮะ เกลือล้วนๆเลยนะครับ เก้าร้อย รูบี้ไม่ได้เลยนะครับ ตัวใหม่ก็ไม่ ไม่ได้ เพราะว่าไม่ได้สุ่มนะฮะ ทีแรกก็ แต่ผมว่าตัวนี้มีโอกาสได้มากกว่า ก็เลยสุ่มตัวนี้ดีกว่า ไม่ได้นะครับ แต่ว่าได้ไอตัวบินมาแทน ผมไม่ค่อยอยากจะได้มันสักเท่าไหร่นะไอตัวบินตัวนี้ มันเป็นสายพลังแล้วก็แร่เยอะด้วยนะฮะ ไหนไหนไหนเดี๋ยวพาไปดูนะตัวนี้ นี่ตัวนี้เอ็ดเวิร์ด เดี๋ยวค่อยมาดูทีหลังว่ามันดีมากขนาดไหนนะ ถ้ามันดีมากเราก็จะใช้มันนะครับ อืม ไหนเพิ่มเพิ่มอัตราการใช้ทักษะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ น่าจะเอาไปแทนแซลลี่ก็ได้นะ ถ้าผมจะทำนะ ให้ดูทีมป้องกัน นี่เนี่ย น่าจะแทนตัวนี้ก็ได้มั้ง ถ้าจะเอาไปแทนกัน แทนได้เลยแหละ โอเค ก็การสุ่มกาชาครั้งนี้ไม่ได้ตัวใหม่อะไรเลยนะครับ เกลือล้วนๆเลย เดี๋ยวพาไปดูก่อนว่าได้ตัวอะไรบ้างนะเมื่อกี้ลืมลืม นี่นะฮะ ต้องกดขายก่อน เก้าร้อย รูบี้กับอีกสามสิบกว่าตัวนะฮะ ที่เรามีกลายเป็นว่าเกลือนะ เกลือนะฮะ เกลือจริงๆคือแบบนี้นะครับ ดูสิ ยี่สิบแปดตัว มีแค่เอ็ดเวิร์ดมานะ ถ้าไม่ได้เอ็ดเวิร์ดนี่ผมบอกเลยโคตรเศร้าเลยนะฮะ แต่ดีนะเรายังแบบเออได้เอ็ดเวิร์ดมา แต่มันก็แบบ นั่นสินะ มันไม่สมใจหวังนะครับ โอเค เราไม่ได้ตัวใหม่อะทุกคน เศร้านะ ทำไมถึงทำกับผมแบบนี้ เศร้าเหลือเกิน ทำไมมันถึงเศร้าแบบนี้ ไม่ได้ตัวใหม่ด้วยนะ เหลือเกินเหลือเกิน ทำไมถึงเกลือเหลือเกิน ทำไมถึงให้แต่เกลือเหลือเกิน เอาเป็นว่าไม่ได้ตัวใหม่เลยนะครับก็กิลผมนะครับรับสมัครสมาชิกใหม่นะครับ มาเข้ากิลได้นะครับ อืมนี่ฮะกิล B The Bird นะครับก็มีสมาชิกอยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยสาม คนนะฮะยังไม่ได้กด guild war เลยนะครับ เพราะว่า ยังไม่ได้ค่อยเข้ามาเล่นเดี๋ยวจะกดในช่วงวันจันทร์ให้นะ สมาชิกทีมทุกคนผมขอโทษด้วยนะครับที่ผมยังไม่ได้กด guild war นะตั้งแต่วันจันทร์นี่แหละผมจะเริ่มกดเลยนะครับใครที่อยากจะเข้ามาก็เข้ามาได้เลยนะครับก่อนที่ผมจะได้กดเริ่ม guild war นะเดี๋ยวเราจะไป guild war ไปพร้อมๆกันนะครับผม ก็เข้ามาได้เลยนะครับ ขอเข้ามานะขอแค่ขยันเล่นก็พอผมเนี่ยไม่ค่อยขยันเล่นนะฮะ ไปทุกคนเอาไว้กันแค่นี้นะฮะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ ขอบคุณครับ